เอาดวงใจของเขาใส่ดวงใจของเรา เราจะรู้ว่าเขาคิดกับเราอย่างไง คิดอย่างโน้นอย่างนี้ คิดเอาเองเรื่อยไป
หน้าโรงเรียนอ่ะ ใช่ใช่มันมีทางเข้าไอ้สารพัดช่างไง
ไม่ว่าใจ ของใคร ย่อมอยากให้ใครเข้าใจ เห็นใจ เอาดวงใจของเราใส่ดวงใจของเขา เขาจะรู้ว่าเราคิดกับเขา
พูดถึงแล้วมันก็มีความน่ารักของมันอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าเรา มันมันไปสร้างความเดือดร้อนมันน่ารักเกินไปใช่ไหม
สวัสดีครับท่าน
สวัสดีหมอสวัสดีสวัสดีหมอรูปหล่อ
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอืม
ดีนะ
วิธีนับก็คือเนี่ยเราจะโรยอาหารล่อกันครับ แต่ว่าอาหารนี่จะต้องเป็นเศษชิ้นเล็ก ๆ เพื่อให้เขามีเวลาเก็บนั่งกิน แล้วเราก็กดเลย
อ๋อ
เราก็กดนับเรียงเรียงไปเลยครับ
เออถ้าเป็นกล้วยมันก็กินเร็วมันไปเลยเออ
ใช่กินเร็ว เราเราใช้พวกข้าวสารพวกอาหารหมา แล้วก็ข้าวโพดอาหารอย่างเงี้ยครับ
เออ ใช่
แล้วก็ ถ้าไม่ชัวร์เนี่ย เราจะถ่ายรูปกับถ่ายวิดีโอไว้ไอ้นับรอบรอบในคอมด้วย
อ่า อ่า
ก็จะชัวร์ก็จะใกล้เคียงที่สุดครับ
อืม
แล้วก็ในรอบอ่าอันนี้เขาบันไดอิฐเราวางจุดไว้เก้าจุดครับ รอบเลย
อืม
เข้าพร้อมกันหมดตอนตีห้าครึ่ง
อืม
ตั้งแต่ลิงยังไม่ลงมาแล้วเราก็โรยโรยรอ พอลงมาแล้วก็นับเลย
อ๋อนี่มารอบมึงแล้ว
ใช่ครับใช่ โรยรอเลยก็น่าจะปริมาณน่าจะใกล้เคียงที่สุดแล้วครับ วิธีนี้
อืม
ครับ
อย่างน้อยนับสองรอบ
สองรอบครับหนึ่งวันเรานับสองรอบ
สอบทาน
แล้วก็หนึ่งจุดอะนับสองวัน
อืม อืม
ครับ
หมอมันเป็นมันเป็นไปได้ไหมว่าไอ้รอบแรกมันลงมาชุดหนึ่งพออีกรอบลงมาอีกชุดเป็นไปได้ไหม
สี่ซ้ำสี่ซ้ำ ก็เป็นไปได้ครับก็ก็นับนับสองซ้ำครับ
ไม่ได้ครับเออ
แล้วก็เฉลี่ยกันหาหาค่าเฉลี่ยกัน
อืม เออ
แต่ว่าในตอนเช้าเนี่ยเก้าจุดเนี่ยไม่ซ้ำแน่ เพราะว่าเขาเข้าเวลาเดียวกันหมด
หมอลง
วัยรุ่นก็ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยถือว่าเป็นตัวเต็มวัยแล้ว แล้วก็แม่เกาะอก
ไอ้อย่างไอ้อย่างที่ที่ที่กินทีทีเนี้ยตอนเนี้ยเต็มวัยยัง
เต็มวัยแล้วครับเนี่ยเต็มวัยแล้ว
เต็มหมดแล้วครับ เต็มคำว่าเต็มวัยคือผสมพันธุ์ได้แล้ว
ลูกเล็กๆก็ ใช่
โอ้โห
อ่ามีท้องได้แล้วนะครับ
ลิงกี่อายุกี่ขวบมันผสมพันธุ์ได้
อ่าตัวเมียก็ประมาณสามถึงสี่ปี ตั้งท้องได้แล้วตัวผู้ใช่ตัวผู้นี่ห้าถึงหกปีครับ
เออ ก็เหมือนหมานะ อ๋อตัวผู้นั่นกว่า
ใช่ แล้วก็จะมีอายุยืนยาวยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดปีครับ
อืมต่อตัวใช่ไหม
ต่อตัว ก็ พอเวลาทำหมันก็ต้องรอเขาอีกยี่สิบปีครับถึงจะ
ปีหนึ่งมันมันมีมันมีลูกได้กี่คอกนะ
ปีหนึ่งอ่ะมีตัวลูกเกาะอกเนี่ยพอคลอดออกมาแล้วเนี่ยจะเกาะแม่เนี่ยเจ็ดเจ็ดถึงสิบเอ็ดเดือนแต่ระหว่างทางอ่ะพอ
อืม มีมีอะไรได้ไหม
พอลูกห้าเดือนแล้วเนี่ยสามารถตั้งท้องอ่อนได้อีกแล้ว
ก็จะกลับปีหนึ่งสองครั้ง
เพราะ
ใช่ก็คือหัวปีท้ายปีดีกว่าหัวปีท้ายปีครับได้
โอ้โห
สองปีสามตัว
ครับ
ประมาณ
อ่าประมาณนั้น
แล้ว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 มันท้องกี่กี่เดือน
อ่าสี่ถึงห้าเดือนครับลูกลิงคลอดแล้ว
คลอดแล้ว โอ้โห
ครับ อืม
ความแตกต่างการทำหมันสมัยก่อนกับปัจจุบันเมื่อก่อนมันเป็นฝังฮอร์โมนใช่ไหมมันมีระยะเวลา
ใช่ครับเมื่อเมื่อก่อนเนี่ยฝังฮอร์โมน
อืม
ก็น่าจะประมาณสามสี่ปีครับที่คุมอ่ะ
อืมเพราะฉะนั้นอันอันนั้นอันนั้นก็คือหลุดได้เพราะหมดอายุยา
เพราะตัว ใช่แต่ว่าที่ที่
ใช่ไหมแต่ปัจจุบันนี้เป็นไง
ปัจจุบันนี้ตัดออกหมดเลยครับ
ตัดท่อน้ำเชื้อ
ร้อยร้อยเหมือนเหมือนทำหมันหมาแมวเลยใช่ตัดท่อนำไข่
ตัดท่อไข่ เออ เออ
ถ้าบางตัวเนี่ย ก็ตัดตัดรังไข่ทิ้งเลยก็มีครับ
เอา
ดังนั้นอ่ะ
หมายความว่าเขาสามารถมีพฤติกรรมร่วมเพศได้เหมือนเดิม
มีมี
เพราะเดิมเขาเขาเป็นสัตว์สังคมไง
ใช่ครับมี
พอพอถ้าเขา ไม่ผสมพันธุ์นี่มันก็จะแตกฝูงแล้วไม่ต้องมีจ่าฝูงใช่ไหม
ใช่ โดนตัวผู้ไล่กัดด้วยไม่ยอม
เพราะฉะนั้น วิธีการในการทำหมันปัจจุบันนี่คือเราตัดท่อนำไข่ท่อน้ำเชื้อใช่ไหม่อันนี้เขาก็ยังร่วมเพศได้เหมือนเดิม
ตัดท่อนำไข่ ใช ใช่ยังมีฮอร์โมนอยู่เพราะว่า
ผสมพันธุ์
อ่า
รังไข่เป็นตัวผลิตฮอร์โมนแต่ว่าพอไข่ตกมาเนี่ยท่อมันหายไปไข่ก็ไม่มาลงที่มดลูกผสมไม่ติด
อ่า ครับ เออ ไม่มา อันนี้เรียกว่าคุมแบบสำเร็จเด็ดขาด
ครับ ถาวรเลยใช่ครับ
แต่อดีตนี้คือมันขึ้นอยู่กับอายุยา
ใช่ฮอร์โมนที่ฝังใช่ครับ
ที่เราฝังฮอร์โมนถูกไหมอืมเพราะว่าเดี๋ยวบางคนจะไม่เข้าใจ
มีเสื่อม ใช่
เอาเก่ามาผสมใหม่เลย
ฮะฮะ
ใช่ไหม
สิบสิบสองตัวได้ครับประมาณสิบสอง
ที่เกาะเกาะ
ตัวที่มีลูกเกาะอกอยู่นะ
ใช่ถือว่าน้อยนะครับถือว่าประมาณแค่ ไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์
ถือว่าที่เราทำหมันนี่โอเค
อืม
ก็มีผลสัมฤทธิ์ครับผมว่า
อืม
น้อยลงเรื่อยๆประชากรน้อยลงเรื่อย
อืม ท่านน่ะส่งสัญญาณแล้วส่วนหน้าส่งสัญญาณแล้ว
ไม่ไม่น้อยนะไม่น้อยนะเนี่ย คือถ้าเปรียบเทียบอะหมอ
ๆครับ
หมอนับได้พันเท่าไหร่นะ พัน
เอ่อพันสามสิบเอ็ดครับเช้านี้
พันสามสิบเอ็ด ทีนี้ถ้าเปรียบเทียบเนี่ย กับพื้นที่เนี่ย เขาเนี่ยกับพันสามสิบเอ็ดตัวเนี่ยถือว่าเยอะไหม
ไม่เยอะครับ
ไม่เยอะใช่ไหม
มีได้อีกแต่ว่าน่าจะจากการทำหมันนี่แหละครับมันเลยลดลดลง
ต้องต้องกันไว้ก่อน
ใช่ครับ
แต่แต่เขาบันไดอิฐนี่เขาก็บอกว่ามันก็ลงนะ มันลงไปตามหมู่บ้านแล้วนะ
อืมครับ
เออ คือคือจริงๆแล้ว มันก็จะมี บางคนก็บอกว่าให้เอาไปทั้งหมด ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วผมคิดว่ามันต้องมีระบบนิเวศไว้บ้างใช่ไหมทีนี้เราจะสมดุลยังไง
ครับ
ถ้าถ้าเรายิ่งคำนวณได้ยิ่งดีนะ
อืม
เพราะว่า อ่ะผมบอกได้เลยว่าถ้าถ้าลิงออกไปทั้งหมดนะอาจารย์ เดี๋ยวจะมีสัตว์ป่าอะไรลงไปอีก
ขั้นแรกขั้นแรกหมา
มันเป็นวัฏจักรของสัตว์ ใช่ไหมอ่าสมมุติว่าใครจะรู้มั่งบนเขาเนี่ยมีงูกี่ตัว
อืม
งูเหลือมเนี่ยงูเหลือมมันคือมันคือผู้ล่า
ผู้ล่าลิง
ผู้ล่าลิง
ตามธรรมชาติ
ถ้าเกิดว่าลิงออกไปหมดเลยเนี่ย
งูลง
งูมันลงดิ งูมันก็ลงหาคนจริงไหม
จริงครับจริง
เออมันก็เป็นวัฏจักรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันต้องมีการให้สมดุล
คือต้องคำนวณว่า
ยังไงในการสมดุล
ให้เขามีอยู่ในปริมาณที่พอเหมาะกับพื้นที่เดิมใช่ไหม
แล้วก็ผมผมจะบอกให้ฟังนะ หมันเนี่ยก็ทำแต่ต้องไม่ทำบางส่วน
ใช่
เพราะไม่งั้นมันก็ไม่ทันหรอกแต่การคำนวณเนี่ยมันสำคัญอย่างเนี้ยหมอรู้แล้วบอกว่ายี่สิบเจ็ดปียี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดปี
อืม
ใช่ไหมนี่เราคำนวณตารางเมตรดิ
อืม
ใช่ไหมเราคำนวณตารางเมตร ก็เหมือนกับเบี้ยใช่ไหม ใช่ไหมเหมือนเบี้ยเนี้ย กรมอุทยานจะไม่นับเบี้ยอีก ใช่ไหมจะนับยังไงกัน
ไม่รู้เอาอะไรโรยล่อแล้ว
ใช่ไหม เฮ้ยนั่นลิงพันธุ์อะไรวะ
เช้าตรงนี้นับได้
เฮ้ยมีลิงมีมีพยาน
อ่าความสนุก
ความ
ลิงลิงนี่เป็นอย่างนี้เหมือนกัน
ความเซ็กอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ครับใช่
เนี่ยจริงๆอ่ะจริงๆมันจะลงมากินพวกนี้พอเวลามันเห็นเรา อ่ะเราเราถอย ลายพราง
นี่ลิงนิดเดียวกลัวคน
ทีนี้เวลาเราจับอ่ะสมมติเดี๋ยวเดี๋ยวสมมติว่ากรงกรงแรกมันเจ็บ นะกรงที่เป็นที่ข้างล่าง เวลาเราเราจับเราจับเราก็โรย
ก็จับเหมือนทำหมัน ควบคุมใหญ่เลย
แค่รถผมวิ่งผ่านนี่ก็ล้มระโด้หมดแล้วครับที่หัวหินนะครับ เราเลยบางทีเราไม่ได้ใส่ชุดต้องไม่ต้องใส่ชุดครับ
จำได้ขนาดนั้นเหรอ
ครับ
ที่ถ้าเราไปจับตัวเล็กลูกมันสักตัวเล็กกูมันมาหา
มันจะวิ่งมาหาพี่มันจะช่วยใช่ไหม
ครับ
วิ่งมา อย่างกลุ่มกลุ่มนู้นก็อยู่ประมาณห้าสิบหกสิบนู่นครับ
กลุ่มนู้นใช่ไหม
นู่นครับอยู่นู่น
บนเนินถนนนะครับ
ทีนี้สมมติว่าเราจับเขาวังไป นะสมมติอ่ะห้าร้อยตัว มันก็เบาเลยเลย เขาวังนี่มันสองพันสองร้อยตัว
ระดับห้าร้อย
ใช่ไหมที่เรานั่นใช่ไหมถ้าสมมติเราจับสมมตินะสมมตินะ เราออกไปหกร้อยสมมติเบาไหม
โอ้โหเบาแน่ถ้าหกร้อย
เบา บางตาเลยแหละครับ
แล้วที่เหลือข้างบนมันจะลงล่างไหม
ก็ลงลงอยู่แล้ว
มีมีก็มี มี
ลงแน่นอนครับ
ไม่ทีนี้พอลงปุ๊บเนี่ยมันจะไปมันจะเกเรไหม
ก็มันก็เหมือนในไอ้ฝูงข้างล่างเลยแต่ว่าปริมาณเนี่ยก็จะเบาลงลดลงเพราะว่าพื้นที่หากินข้างบนก็ก็มี
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่อะไรพอเราเราทำเสร็จเราต้องบอกชาวบ้านด้วยว่าเฮ้ยเลิกให้อาหาร
ประชาชนมีกินและมีใช้
ให้เขาอยู่ข้างบน
หรือมันให้คนให้
วิถีชีวิต
คอยดูแล
คนให้มันไปอยู่พื้นที่พื้นที่คนมาคนมาโดน
ด้วยความรักเอาใจใส่ มีความตั้งใจไม่เคยท้อ
เลยโดนเราก็เรียกไม่ทัน
ไม่คือถ้าอย่างนี้นะเราอาจจะต้องประสาน
มุ่งทำแต่สิ่งที่ดี
ท้องถิ่นหรืออะไรเนี่ยให้มันติดวงจรปิด
ให้มีการทำงานที่โปร่งใส
แล้วพวกเราขึ้น
ร่วมมือกันปัดเป่าความทุกข์ภัยช่วยแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน บ้านเมืองเจริญงามตา มีพัฒนาที่ยั่งยืนและก้าวไกล ให้ท้องถิ่นเราเข้มแข็งตลอดไปและให้ชุมชนเราเป็นที่หนึ่ง เกิดจากความตั้งใจเหนื่อยหนักแค่ไหนสู้ทน ทำงานเพื่อท้องถิ่นภูมิใจได้รับใช้ชุมชน ให้บ้านเมืองมีแต่รอยยิ้ม ประชาชนมีกินและมีใช้ ช่วยกันคอยดูแลด้วยความรักเอาใจใส่ มีความตั้งใจไม่เคยท้อ มุ่งทำแต่สิ่งที่ดี ให้มีการทำงานที่โปร่งใส
โอเคครับ